สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศว่าเป็นยังไง ในปัจจุบันการติดต่อธุรกิจระหว่างประเทศนั้นจะส่งผลทำให้ประชาชนในประเทศนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีทั้งหมด หก หัวข้อหลักๆ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การส่งออก สอง สัญญาเหมาเบ็ดเสร็จ สาม สัญญาช่วยเหลือทางเทคนิค สี่ สัญญาทางด้านการจัดการ ห้า การผลิตตามสัญญา หก การร่วมลงทุน
ทำไมเราถึงต้องมีการค้าเสรีนำเข้าและส่งออกสินค้า การค้าเสรีทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นได้อย่างไร การค้าเสรีก็คือการนำเข้า ส่งออก ซื้อขายสินค้ากันข้ามประเทศ การนำเข้าก็คือการซื้อสินค้าจากต่างประเทศทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้น สามารถซื้อของได้หลากหลาย และมีราคาถูกได้ ส่วนการส่งออกก็คือการนำสินค้าประเทศเราไปขายต่างประเทศทำให้ผู้ผลิตสามารถขายของได้มากขึ้น เพราะมีจำนวนลูกค้าที่มากขึ้น ประเทศที่ส่งออกได้มากกว่านำเข้า เรียกว่าดุลการค้าเกินดุล เหมือนมีกำไร เงินเข้าประเทศทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น เพราะประเทศเราสามารถผลิตสินค้าได้มากขึ้น ขายได้รายได้มากขึ้น จ้างงานมากขึ้น คนก็มีรายได้มากขึ้น แต่ถ้าประเทศนำเข้าสินค้ามากกว่าส่งออก เรียกว่าการค้าขาดดุล เหมือนขาดทุน เพราะเงินไหลออกนอกประเทศ สินค้าในประเทศขายได้น้อยลง เพราะมีคู่แข่งเป็นสินค้าต่างประเทศ ทำให้ธุรกิจในประเทศมีรายได้น้อยลง นำไปสู่การปลดคนงาน เศรษฐกิจก็จะแย่ลง แต่รัฐบาลสามารถป้องกันไม่ให้ประเทศขาดดุลการค้าได้ และปกป้องผู้ผลิตในประเทศ โดยการลดการนำเข้า ด้วยการเก็บภาษีสินค้านำเข้า ทำให้สินค้านำเข้าราคาแพงขึ้น คนซื้อน้อยลง และหันกลับมาซื้อสินค้าในประเทศมากขึ้น ทำให้ขาดดุลน้อยลง แต่ประเทศคู่ค้าก็จะได้รับผลกระทบ ทำให้เขาส่งออกขายของได้น้อยลง รายได้น้อยลง นำไปสู่การลดกำลังผลิต จ้างคนน้อยลง ก็จะส่งผลให้เศรษฐกิจประเทศชะลอตัวลงได้
ราคาสินค้าในการเสนอขายที่ใช้ในการดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศ ราคาสินค้าในการเสนอขายที่ใช้ในการดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศ ควรจะระบุข้อความและเงื่อนไขโดยทำเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ให้ชัดเจน Incoterms ย่อมาจาก International Commercial Terms หมายถึงเงื่อนไขในการส่งมอบสินค้าระหว่างผู้ขายและผู้ซื้อทำให้ทั้งสองฝ่ายทราบถึงขอเขตความรับผิดชอบ ค่าใช้จ่ายรวมถึงความเสี่ยงต่างๆที่อาจเกิดขึ้นจากการซื้อขาย
หัวข้อในวันนี้ คือมุมมองสำหรับผู้ส่งออกและผู้นำเข้าสำหรับการขนส่งสินค้าเทอม เอฟ โอ บี การจัดการกับความเสี่ยงและราคาต้นทุน คือปัจจัยหลักในการซื้อขาย เช่น หากเราทำธุรกิจกับบริษัทที่มีประสบการณ์ในการนำเข้าสินค้า จะใช้เงื่อนไขการขนส่งแบบ เอฟ โอ บี กับประเทศที่มีการซื้อขายเป็นปกติ สำหรับเงื่อนไข ซี เอฟ อาร์ จะใช้กับประเทศที่ไม่ค่อยมีการซื้อขายร่วมกัน ดังนั้นจึงต้องเลือกใช้เทอมการขนส่งสินค้าให้เหมาะสมกับการทำธุรกิจค่ะ ต่อไปเราจะอธิบายข้อดีและข้อเสียสำหรับการขนส่งสินค้าแบบ เอฟ โอ บี การขนส่งสินค้าเทอม เอฟ โอ บี คือผู้ขายส่งมอบสินค้าโดยวางสินค้าไว้บนเรือของผู้ซื้อ ณ ท่าเรือต้นทางที่ระบุ หลังจากนั้นผู้ซื้อรับความเสี่ยงทั้งหมดของสินค้าเมื่อได้รับมอบสินค้าแล้วค่ะ เอฟ โอ บี ย่อมาจาก Free on Board และผู้ซื้อจะชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวกับสินค้า นับตั้งแต่เวลาที่สินค้าได้ถูกส่งมอบค่ะ ในเอกสาร Invoice ชื่อของท่าเรือส่งออกสินค้าจะตามหลังคำว่า เอฟ โอ บี ยกตัวอย่างเช่น เอฟ โอ บี โตเกียว เอฟ โอ บี โตเกียว หมายถึงเมื่อสินค้าถูกส่งออกจากโตเกียว คือวางสินค้าไว้บนเรือของผู้ซื้อณท่าเรือส่งออก ภาระความรับผิดชอบทั้งหมดจะย้ายจากผู้ส่งออกเป็นผู้นำเข้าค่ะ
สัญญาเหมาเบ็ดเสร็จ Turnkey Projects คือการจ้างสัญญาเหมาแบบเบ็ดเสร็จ คือโครงการที่ผู้ผลิตทำการผลิตหรือพัฒนาตามที่ตกลงว่าจ้างกันไว้ จนเสร็จเรียบร้อยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานแล้วส่งมอบโครงการนั้นให้แก่ผู้ซื้อ ตัวอย่างเช่นการสร้างรถไฟฟ้า เขื่อน โรงไฟฟ้า สัญญาความช่วยเหลือทางเทคนิค สัญญาความช่วยเหลือทางเทคนิคโดยปกติเป็นสัญญาซึ่งกิจการในประเทศที่มีความเจริญมากกว่าให้ความช่วยเหลือกิจการในประเทศที่มีความเจริญน้อยกว่า โดยมีสิทธิ์ในการผลิตสินค้าของกิจการ ผู้ให้สิทธิ์อาจมีเงื่อนไขว่ากิจการนั้นจะต้องรับผู้เชี่ยวชาญ ที่กิจการให้ผู้สิทธิ์ลงช่วยให้การติดตั้งเครื่องจักร สัญญาจะสิ้นสุดลงเมื่อผู้รับสิทธิ์สามารถเข้าใจและใช้เทคโนโลยีในการผลิตได้โดยผลิตสินค้าตามมาตรฐานของผู้ใช้สิทธิ์ บริษัท A จ้างบริษัท B สร้างโรงงานพร้อมติดตั้งเครื่องจักรที่ทันสมัยมากๆ ก่อนหน้านั้นผู้จ้างกับผู้รับเหมาจะตกลงกันเรื่องระยะเวลาและเรื่องตัวเงินก่อน เมื่อบริษัท B สร้างเสร็จสภาพส่งมอบของโรงงานดังกล่าวให้บริษัท A ก็คือโรงงานที่สร้างทุกอย่างเสร็จแล้ว บริษัท A พร้อมผลิตสินค้าได้ทันที นอกจากนี้บริษัท A และบริษัท B อาจทำสัญญาต่อ สัญญาทางด้านการจัดการ Management Contracts สัญญาทางด้านการจัดการ เป็นสัญญาการให้ความช่วยเหลือ โดยการส่งบุคคลหลัก Key Personnel เข้าไปบริหารกิจการในต่างประเทศในช่วงระยะหนึ่งตามสัญญาหรือจนกว่าผู้บริหารของกิจการนั้นจะสามารถบริหารกิจการได้เอง จึงกล่าวได้ว่าสัญญาด้านการจัดการคือสัญญาว่าจ้างผู้บริหารเข้าไปบริการกิจการมากที่สุดคือกิจการโรงแรม ผลประโยชน์ที่กิจการผู้ขายได้รับคือได้รับค่าตอบแทนจากการบริการกิจการ โดยไม่ต้องลงทุนเปิดโรงแรมเอง ซึ่งต้องใช้เงินลงทุนเป็นจำนวนมาก การผลิตตามสัญญา Contract Manufacture บริษัทคูก้าไทยแลนด์จำกัด การพัฒนางานเชื่อมโลหะแบบการผลิตตามสัญญาจ้างงานให้บริษัทที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ การร่วมลงทุน Joint Venture การร่วมลงทุนคือการร่วมลงทุนของ บี ที เอส เป็นหุ้นส่วนในการลงทุนในโครงการขนาดใหญ่ เพื่อที่จะสร้างกิจการหรือโครงการให้มีความสมบูรณ์และแข็งแกร่ง แก่บริษัทรถไฟฟ้า บี ที เอส ใช้รูปแบบการให้ภาคเอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐที่แตกต่างกัน การให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการรัฐแบบบอทลงทุนให้เอกชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังให้สัมปทานเดินรถเป็นเวลา สามสิบ ปี บทสรุปการดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศที่ธุรกิจสามารถเลือกใช้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ ที่แต่ละธุรกิจจะมีมากหรือน้อย เพราะการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศนั้นมีวิธีการเข้าสู่หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกที่นิยมใช้กันมากที่สุด และการนำเข้ายังมีการผลิตตามใบอนุญาต สัญญาทางด้านการบริหารและทางเทคนิค และเป็นที่นิยมในการทำธุรกิจระหว่างประเทศอีกรูปแบบหนึ่ง คือการร่วมลงทุน ซึ่งเป็นที่รวมความแข็งแกร่งให้แก่กันและกันระหว่างบริษัทที่ร่วมลงทุน สิ่งต่างๆเหล่านี้จะมีความเสี่ยงที่สามารถเกิดขึ้นได้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความสามารถที่แต่ละกิจการหรือธุรกิจจะมีประสบการณ์มากหรือน้อย
Subscribe to my channel.